การสอบสวนทางวินัย กรณีที่เอาจดหมายของผู้โดยสารเนี่ยโพสต์ขึ้น Facebook นะซึ่งพนักงานทำไม่ได้ค่ะแบบนี้นะคะโพสต์ขึ้น Facebook ก็ถูกตั้งสอบ แล้วก็มีพนักงานที่สอบสวนทางวินัยก็เป็นไปตามระเบียบ แต่ว่าพนักงานเหล่านี้จะวิ่งมาทางประธานบอร์ด ทุกคนเลยนะคะ ที่ถูกตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัย มีความผิดต่อบริษัท วิ่งพบประธานบอร์ดทุกคนค่ะ เราถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอร์ดจะทำไม่ได้ จะลงมาก้าวก่ายไม่ได้ไม่งั้นจะเป็นเยี่ยงอย่างให้พนักงานอื่น ถ้าหากว่าคนทำผิดทางวินัยแล้วบอร์ดช่วยเหลือบริษัทนี้อยู่ได้ยังไงใช่ไหมคะ โดยเฉพาะตัวประธานบอร์ดเองเนี่ยจะช่วยเหลือคนทำผิดเสมอนะใช้ความเป็นส่วนตัวใช้ connection ส่วนตัวช่วยเหลือเพื่อกระทำความผิดทางวินัยกับบริษัท แม้กระทั่งคนทุจริตฉ้อโกงประธานบอร์ดก็ช่วย
แล้วคือเมื่อเช้าคือไปยื่นอะไรกันนะยังไงมันมันคือกลุ่มไหนคะที่ไป
ก็คงเป็นกลุ่มพนักงานคือเด็กถูกตั้งกรรมการสอบสวนไงฮะก็พาเพื่อนกันมา
อืม
ก็มาให้กำลังใจบอร์ด คือการตั้งกรรมการสอบสวนวินัยนะเป็นอำนาจของของของฝ่ายบริหารถูกไหมฮะ ซึ่งเราก็ก็เป็นอย่างนี้คือสหภาพเองอ่ะก็จะดูแลพนักงานอยู่แล้ว ถ้าหากเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็จะร้องมาที่สหภาพแรงงาน แล้วเราก็มีคณะกรรมการกิจการสัมพันธ์ แต่การใช้วิธีทางลัดด้วยการที่วิ่งพบประธานบอร์ดเนี่ย เราคิดว่ามันไม่ถูกต้อง มันไม่เป็นธรรมกับพนักงานอื่น อีกจำนวนมาก ซึ่งเขาไม่มีโอกาสหรือเขาไม่มี connection ในการที่จะพบประธานบอร์ดเป็นการส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจะทำให้องค์กรนี้อยู่ไม่ได้ ก็คือว่าประธานบอร์ดจะจะมุ่งเลี้ยงคนที่ช่วยเหลือคนที่ทำความผิด
อืมพรุ่งนี้รวมตัวกันเก้าโมงรวมตัวกันที่นี่ก่อนหรือเปล่าคะหรือว่า
ค่ะก่อนที่นี่ก่อนค่ะ แล้วก็จะไป
อืม
ถึงทำเนียบเก้าโมง
ค่ะ
ค่ะอันนี้ได้คุยกับดีๆยาวๆหรือยังอะคะ
ยังค่ะ ยังไม่ได้พบ ยังไม่ได้คุยเลย
ยังใช่ไหมคะ
ยังเลย
แล้วได้คุยกับท่านประธานแบบส่วนตัวหรือยังคะหลังแถลง
ก็ไม่ยอมหนีอ่ะหนีตลอด ประธานนี่จะไม่กล้าเผชิญกับความเป็นจริงอ่ะ จะไม่กล้าเผชิญหน้ากับพนักงานหรอกค่ะ วันนี้เนี่ยเราบอกว่าถ้าคุณมีความสุจริตใจนะคะ ไม่ได้มีความประพฤติแบบนี้ ก็มาชี้แจงให้พนักงานทราบ แต่ก็ไม่หรอกค่ะหนี
อย่างนี้สปริงนิวเขาขอคน
คน